สวัสดีนะครับพบกับทางน้องใหญ่นะครับ วันนี้เราก็จะไปหาพ่อทันใจกันนะครับ อีกหนึ่งก็จะถึงแล้วนะครับ ต้องรอนะครับ
ตอนนี้อยู่ไหนนี่
อยู่ศูนย์คดครับ
ในลานแสดง
นี่ไงครับ
ในพ่ออยู่ไหน
อืมทางนู้น นั่นเดี๋ยวไปหาพ่อนะครับ
พี่ลำไยจะรู้จักพ่อไหมเอ้า
ไม่รู้ว่า
ไม่เคยเจอพ่อนะครับไม่เคยเจอพ่อมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ คอยดูจะมีปฏิกิริยายังไง ตอนนี้ก็ประมาณจะหกโมงแล้วนะพาน้องเดินนะครับ เดินเรื่อยๆครับเดินเรื่อยๆไปกลับประมาณสามกิโลนะครับ สภาพการ สภาพแวดล้อมการเป็นอยู่ ของช้างที่อยู่ในโครงการนะครับ เขาจะมีเงินเดือนนะครับบางเชือกก็อาศัยอยู่ไม่มีนะไม่มีเงินเดือน แต่น้องใหญ่ช้างตกงานนะครับ อยู่บริเวณนี้ลานที่แสดงช้างนะครับ นี่น้องฟาร์มควานน้อยนะครับ ควานน้อยขอขึ้นเองครับ เดี๋ยวพ่อต้องประกบนะครับเพราะพี่ลำไยไม่ให้ขึ้น นี่ครับนี่วัยรุ่นเลย นี่ไผ่เบนครับไผ่เบน โอ้เจอพ่อกวานเจอพ่อกวาน พ่อกวานพ่อทำใจครับลุงครับเขาเป็นลุง เขามีศักดิ์เป็นลุงนะครับ
<laughs>
ดูบรรยากาศรอบๆนะครับเย็นสบาย
นู่นไงพ่อทำใจนู่นนู่นนู่น
นะครับ
นู่นนู่นนู่น อะไรอ่ะ นู่นนู่น
อืมเขากำลังให้ยาพอดี
นู่น ทำไมพ่อทันใจอ้วนจัง
มันก็แป๊บซี่แป๊บซี่
ทางไหน
ขวา นะครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ อย่างอะไร
นะครับน้องฟาร์มจะพาไปได้ไหม
หัวหัว
นู่นครับอยู่ไกลๆนะครับมีรถ นั่นคือพ่อนะครับพ่อทำใจนะครับ แม่แอมเป็นแฟนเชือกแรกของพ่อทำใจแล้วก็น้องลำไยเป็นลูกเชือกแรกเลยนะครับ
หัวหัว
เราจะมีน้องต่างมารดาได้แก่น้องกำไลนะครับ น้องกำไลไม่รู้อยู่ไหน พ่อควานก็ไม่รู้จัก นู่นครับกำลังให้หญ้าพอดี
ไหนพ่อ จะไปตั้งตรงนั้นเลยเหรอ
ขี่ไปหาพ่อเลย
ไปหน้าเลย
ขี่ไปหาเลยลุงเขาอยู่นั่นกลัวอะไรอะลุงอยู่
ไป
น้องกายน้องฟาร์มขี่ไปเอง
เห็นพ่อแล้วเห็นพ่อแล้ว
ครับ
อืมว้า
โอ้ย
วางลงวาง
อ๋อหนึ่งครับ
หอม
อ๋อ
หอมหอมหอม ใกล้พ่อทันใจเลย พ่อทันใจ
นี่ครับ โอ้
หอม
นี่ครับคุณพ่อ นะกล้วยหอมโอ้ ครับนี่ครับคือพ่อของน้องลำไย
อ๋ออ๋อ
โอ้
อ๋อ
<laughs> นี่ครับ
อ๋อ
ยี่ ควันน้อยควันน้อยควันน้อยปู่ทำใจเฮ้า และที่หน้านี่
อ๋อ
น้องลำไยจะหุ่นเหมือนพ่อนะครับสูงโอ้
โอ้
นี่ครับ
พ่อ
นี่พ่อควานนะครับพ่อ ครับดูกันชัดๆเลยนะครับนี่คือพ่อของน้องลำไยนะครับ
เอา
พ่อทำใจนะครับกับแม่แอม แม่แอมเป็นแฟนเชือกแรกเลยนะครับ ดูพ่อเขาตัวตัวสูงนะครับ หุ่นหุ่นหลังหลังน้องลำไยก็จะเหมือนพ่อนะครับหน้าเหมือนแม่ การกระพือหูก็คล้ายๆพ่อครับสองนาทีสามครั้งประมาณนี้นะครับ
เออเนาะ ดูไม่มาก
น้องลำไยจะนิสัยเหมือนพ่อนะครับ
แม่ก็ฟูหัวก็ฟูหัว
สงสัยเจอลูกสาวอารมณ์จะดี ไม่ได้เจอกันนานครับน่าน่าจะไม่รู้จัก นี่รู้จักแล้วเดี๋ยวน้องลำไยตอบโต้แล้วนะตีควงหนึ่งครั้ง เสียงน่าคุยกันรู้เรื่อง อยากให้พ่อทำใจอยู่ใกล้ๆอยู่นะครับแต่ ควานคุณพ่อทำใจไปแล้วนะครับเราไม่กล้าเรา ห่างนะครับ นี่ล้วงแล้วเอ้ย ลูกสาวฉันแน่ๆ โอเคครับดูพ่อลำไยเป็นประพานนะครับ พ่อทำใจนะครับ นี่คือที่พักขององค์การ คช